มาดูการตั้งค่าปุ่มโทรด่วนกันนะครับ ปุ่มโทรด่วนก็คือ การโทรออกโดยกดปุ่ม ตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งตามที่เราได้ตั้งไว้เพื่อโทรออกไปยังเบอร์ที่ต้องการ วิธีการตั้งค่านะครับ เข้าไปที่เมนู ไปที่ตั้งค่า เลือกที่ ตั้งค่าโทรด่วน จะมีการตั้งค่าอยู่2ส่วน ส่วนแรกคือเปิดหรือปิด การใช้งานการโทรด่วน ครับในที่นี้เราก็เลือกเปิดไว้ กดปุ่มตกลงเพื่อเปิด หรือกดปุ่มตกลงอีกครั้งเพื่อปิด นะครับ ให้เราเลือกสถานะเป็นเปิดการใช้งานไว้ แล้วไปที่รายการที่2ตั้งค่าหมายเลขคือกำหนดว่าจะให้ ผู้ติดต่อรายใดอยู่กับปุ่มโทรด่วนปุ่มใดบนโทรศัพท์ เลือกปุ่มโทรด่วนที่ต้องการตั้งค่า เลือกรายชื่อผู้ติดต่อที่ต้องการ เชื่อมโยงกับปุ่มโทรด่วน เมื่อเราต้องการโทรออกไปยัง ผู้ติดต่อตามที่เราบันทึกเป็นปุ่มโทรด่วนไว้ เช่นตามตัวอย่างบันทึกปุ่มโทรด่วนไว้ที่ปุ่มหมายเลข5เราก็เพียงกดปุ่มหมายเลข5ค้างไว้ โทรศัพท์ก็จะต่อสายไปยังผู้ติดต่อหรือเบอร์โทรศัพท์ตามที่เรากำหนด นี่คือการใช้งานปุ่มโทรด่วนครับ